เอาสวัสดีที่สู่ผู้สุคน มื้อนี้สิมาตามแนวทางของช่างคมกันต่อเนาะพี่น้องช่างคมมันโทรมาบอกว่า มาเด้อมาเด้อว่าซั่น แตกเบิ้ลอีกแล้วพี่น้อง แตกเบิ้ลอีกแล้ว งวดวันที่ 1ก็แตกบนแตกล่าง บัดนี้แตก62ตรงๆเลยป๊าด เพียงใดพากัน ป๊าดที่โทษคือหุ่มคือตุ่มคือหุ้มใช่ไหม ฮะ ฮะคือตุ่มคือหุ้มคักแต่เป็นยังไงได้เฮ่บ่
มันแสลก
มันแสลกแบบใด มันแสลกแบบใดเมื่อคืนนี่ก็ให้เบิ่งโอ้เมื่อวานนี่ก็ให้เบิ่ง แม่นบ่ว่าสามมาสรุป อันมาสรุปโค้งสุดท้ายแหม
61แล้วสร้างจัดหนักแห้งหลายนี่
โอ้ย61จังได
61 51
แม่นอยู่51ก็จัด51ล่ะ62กันบ่เอา
62ผันบ่มีบาทนี้
บาทมีเด้
ซื้อบาทนี้
นี่แหม เลขวิ่งไหม เขียวซ้ำใดอีก
มันบ่ซื้อแล้ว
แตกเบิ้ลอีกแล้ว
61
แม่นบ่พอสร้าง
ครับผม
51ก็ซื้อ61ก็
เนาะแม่ป้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ถามพี่น้องถามข่าวพี่น้องนะพ่อสร้างโชคหมานนะพ่อสร้างบ่
พี่น้องเพิ่น
ฮะได้โยนบ่ได้หลาย เหยียบได้บ่ได้
ซื้อ61 51ซื้อรุ่นนี่บ่ได้ที่มันบ่ออก
เพิ่นบ่เอาเบิดซื้อตัว
เอาพ่อสร้างก็คือบอกอยู่ว่าให้เอาหมดกูโตบ่แม่นบ่ อย่าไปเรียก
เนาะ
จะเป็นโอ้ยแม่นแล้วไปเรียกกัน ฮักพี่สิได้น้องตัวนี้
ว่าพากันมาสู้กันนี่เราเอ๊ะ
เพิ่นสงสัยเพิ่นสิย้อนเอา
ฮะ
เพิ่นย้อน
ย้อน เอา อันย้อนเอาคือผักนี่บ่
ครับ
โอ้
เพิ่นสิจ่อเอา
มันใหญ่ก็ย้อนมากินตัวเนาะ
โอ้ย้อนเอาย้อนเอาคือผักย้อนเอาตัวใหญ่ๆอ่ะ ปาด
บัดนี้ผมยังฝันได้61ผมก็เลยสั่งให้อัด61บาทนี่
เนาะนี่แม่
เออ
เอาให้ FC เบิ่งอันโค้งสุดท้ายกับตัวนี้แหละ
ครับผม
โค้งสุดท้ายกับตัวนี้ อันนี้คือหลักฐานของเก่า
ครับผม ลายมือพอสร้างให้เขาล่ะ
ลายมือภาษาเก่าต่องวดกับตัวนี้
ครับ
โค้งสุดท้ายกับตัวนี้แต่ว่าโค้งสุดท้ายบัดว่าฝันดีบัดเนาะ
ครับ ครับฝันดี
เออบัดว่าฝันดีเด้มึงนี่เห็น
ฝันว่าไปเบ้าเฒ่าบ่เลขเบ้าเฒ่าก็เลขผมยังบอก
แม่นอยู่
พอเพชรอยู่นั่นเด้
ก็ยังว่าฝันดีว่าเห็นว่าฝันดี
คือแต่งวดก่อนนั่นเด้
เออ
ครับ
งวดก่อนนั่นงวดวันที่ 1บัดเข้าบนเข้าล่างเนาะ
ครับผม
บัดงวดนี้เข้าขาเดียวก็ถือว่าโอเคเด้พอสร้างเนาะ
ครับครับ
FC ก็บ่ได้น้อยก็ได้คิดได้หลายนั่นวะ
ครับ
เพราะว่าโค้งสุดท้าย FC ก็เบิ่งหลายเด้
ครับ
เบิ่งหลายอยู่ เอา มาตามกันต่อเนาะพอสร้างเนาะ
รัฐบาลไทย
โอ้ยรัฐบาลไทยนี่แล้ว
บ่
เลขลาวมื้อแลงก็จังฮีดตัว
เอ้ยฮีดอีกแล้ว ต้องให้ได้ละลาวมื้อแลง
มื้อแลงเอาอีกกันบ่
ครับผม แต่ว่ามาไทยแล้ว37
เอาเดี๋ยวเอา
โอ้ผิดอัน
นี่แหละคนหนุ่มนี่แม่งขับเร็วขับ120พี่ก็ มันนางข้างหน้าแล้วมันก็กลัวคนแก่ แม่ ไปเล่าต่อว่าบัดนี้อาจารย์
บ่ได้เอารัฐบาลไทยต่องวดเลยดิ
ต่องวดเลย
เอารัฐบาลไทยต่องวดเลย
แล้วก็เขียนงามเลย
อัน PIC เพิ่นลอตเตอรี่มากก็พอได้หาไหม
แม่นอีหลี ลงก่อนหมู่ล่ะ
แม่นอัน
บ่ได้นำก้นเขา
แม่นเดี๋ยวเขาคิดว่าเอาเลขเขามาลงแม่นบ่ เออสิมาลงที่หลังเขานี่แบบว่าโอ้ย
สองตัวนึงบอกว่าเลขสามตัว
อีกมีพอสร้างของพอสร้างมีแต่เลขสองตัว
บ่สามตัวก็มีอยู่แต่ว่ามันคนละใบ อันตัวนี้มาโค้งสุดท้ายมันก็เลขตัวเดียวคือเก่านะบ่ได้เอามานี่ ตัวเดียวคือเก่า
พี่แบงค์ถูกหวยอะลูกแสนนึงไปดูไป
ป้าถือเป็นแสน
ป้าป๋ามาหานั่นน่ะเฮียนบ้านเลขที่ 3 อันหมู่ 7เฮียนเป็นบอลเลขรถกับ 37 อัน
ป้าถือเป็นแสน
เลขมัน 3773ไปเร็วไปแม่ก็ถูกไป
พ่อนพ่อนพ่อน
ฮะ
ถือเป็นแสนสิ
ถือเป็นแสนเลย
โอ้ยยาย
โอ้ดีใจนำ
รถมันกับ3773อันฝันเห็นลูกจอดมาสันเด้ไป
เจ้า
อาบน้ำเร็วๆเดี๋ยวพี่แบงค์จะเลี้ยงหมูกระทะไปเร็วไปอาบน้ำไป
พระเจ้าก็ซื้อเลขรถป้ายทะเบียนรถเพิ่น
โอ้
รถ3773
เพิ่นได้ทะเบียนรถเพิ่น
บ้านเลขที่นี่ก็ 3 หมู่
โอ้ดีใจนำได้เป็นแสน
หนึ่งเดือนได้
เลขอันฟ้าโลกได้หมายนั่นมันเนาะ
บาทนี้บ่แม่นบาทนี้บ่แม่น10บ่แม่น16ที่บาทนี้
ตุลาเด้อบัดนี้
เดือนหน้าเดือนตุลา
137
ทับ10บ่
ทับ10ทับ10เพราะว่าพอสร้างเขียนทับอยู่แล้ว FC รู้จักอยู่ รัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งวันที่เอาวันที่1เดือน10เด้อพี่น้องเด้อ1ตุลาละโอ้โอ้8กับ9เด่นที่8 83 84
8 3ตัว8
ไม่เรียกว่าพี่เลี้ยง
ใช้85ที่ใช้8 3ตัว
อันนี้8ทั้งใต้85นี่อีกอันนึง83 84 85นี่
โอ้แมนอยู่บ่ตัวเพิ่นเน้นไหมแม่ตัวเพิ่นเน้นไหมให้ FC เพิ่นเบิ่งของเก่าควบคู่ไปนำในภาษานี่ฮะเบิ่งควบคู่กันไปนำ
ลงอันนั้นบ่
ฮะ
ลงอันนั้นบ่
เดี๋ยว
ไปอาบน้ำไปดูไป
เอออันมาค่า FC โชคหมานอันข้อสร้างอันเขียนไว้ทั้งข้างก็ได้นี่
ครับผม
แต่ว่าอยู่เฮียนมันก็มีคู่ใบแหละแต่ว่ามันบ่ได้เอามานำเด้
ครับ
อันนี้ได้ตานี่ก็มาเลยพอสร้างเขียนใหม่ก็ได้
ครับผม
FC แคปหน้าจอได้ครับเด้อผู้ใดโชคหมานก็อย่าลืมค่าสมุดดินสอค่ากาแฟเพิ่นเอาพอสร้างอ่าน
วิ่ง8กับ9
ครับ
ต่องวด ออกปุ๊บปล่อยปั๊บมาปุ๊บให้ปั๊บ
บ่มีกัก
ไม่มีกัก
บ่มีกัก
นอนอยู่กับลูกขึ้นมาให้
ครับผม วิ่ง8กับ9
เด่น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 8
เน้น8เน้น 8
เน้น 8
จับคู่ 83 84 93 94 95 85 ตัวรอง รองก็คือบ่รองหรอก มันก็ออกเป็นหกตัวก็คือสิแท้เบิดล่ะ
เออ มันแค่เลขหกคู่ FC ว่าหลายๆ พ่อช่าง
ครับ
เลขพ่อช่างนี่บ่หลายหกคู่นี่
ครับ
FC คอมเมนต์มาทุกว่ามันหลาย
ผมก็ให้ซ้ำนี่ตลอด สิเพิ่มแน่แต่ความฝัน
เออ แม่นเลข
ครับ
อันเลขคำนวณให้ซ้ำนี่
ครับ
บ่เกินนี่
ครับ
แต่ว่าเลขความฝันนี่ก็สิมีเพิ่มแน่
ครับ
เล็กๆ น้อยๆ
ครับ
เออ เพื่อ FC เพิ่นมัก
บะโค้งสุดท้ายอาจสิเปลี่ยนตัวเน้นไปแน่ ตัวมัก เพราะว่าไอ้
มันเอามาประกอบความฝัน
ครับ ที่แน่ๆ นี่คือสองตัวนี่ก็คือสิซื้อบ่ได้อยู่แล้ว
กันตลอด
ต้องจองลอตเตอรี่
บ่ คันหาลอตเตอรี่ได้มา เฮาหาได้อยู่
ครับ
เฮาหาได้อยู่
เพราะว่าปล่อยเดี๋ยวนี้ได้ ผู้มัก
แต่ว่าเลขช่างคมนี่คิดยากอยู่ดอกบาดนี้
เนอะ
คิดยาก
<laughs>
คันเจ้าบ่เบิ่งขี้ไคอยู่ คันเจ้าเบิ่งนี่เอาไปอั้น มันเข้าต่อเนื่องกันมาเด้ เข้าต่อมาตลอดเนาะ เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะ
ผมก็ว่า
เลขช่าง
ถ้าลาวสามไทยก็ต้องสามสี่ไปซะผมว่า
เอาพ่อช่างไปขาย FC อันแบ่งปันน้ำใจกัน
ครับผม
อันเขียนลงไปทั้งข้างคือเก่าก็ได้
ครับผม
เอาพี่น้องจังถ่าเบิ่งเด้อ FC โชคหมานนำเลขพ่อช่างก็น้อยหน่อย บ่ได้หลายคู่หลายหางเนาะ เลขก็น้อยคู่ เลขพ่อช่าง เลขบ่หลายคู่นะ โอ้ เลขออกปึ๊บมาปั๊บ ปู่เพิ่นก็ตีกลองแรงเลย เห็นบ่ ได้ยินฮอดเสียงกลองแรงอะ ตึมๆ คือจังจะเป็นตุ่มโฮมดีเนาะแม่เนาะ
โอ้ย ไงคำ
เนาะ ซั่น โอ้ย ดีเนาะ
เออ
บ่เหงาบ่หยังแม่เนาะ ดีดิ
มันอัน
คนมาตุ่มมาโฮมแม่ ดีดิ
มันหยังดี
เนาะ มันก็โล่งนะเนาะ มันก็โล่ง บ่มีต้นไม้ต้นหยังบัง มันก็โล่งดี เอา บ่ เอาสไลด์นี่ เดี๋ยวพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อครับเด้อ เพื่อพี่น้องท่านใดโชคหมาน อยากแบ่งปันน้ำใจให้พ่อช่างเฮาเด้อ บ่ได้ผ่านแอดมินเด้อพี่น้อง ช่าง เอ้ย บ่แม่นช่างนั่น เข้าของพ่อช่างโดยตรงเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ผ่านแอดมิน
ครับ
ถ้าพี่น้องท่านใดอยากให้ค่าน้ำมันแอดมินก็ 5 บาท 10 บาทก็แล้วแต่เด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เพราะว่าคลิปบ่จ้องโดน พ่อช่างจ้องโดนบ่ได้
ครับ
เดี๋ยวซ่องขี้ปิวนะ บ่
ครับ
ย่านอยู่ เอาแต่ว่าแนวทาง FC เพิ่นก็แคปหน้าจอไว้ พ่อช่างขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ
ให้พี่น้องเฮาโชคหมานอีกแน่ อวยพรแน่
ให้พี่น้องโชคหมานลาวอีกเด้อครับ มื้อแลง
เอา มื้อแลงเอารัฐบาลไทยก็ให้หมานอีก
ครับ รัฐบาลไทยได้ไปแล้ว
เออ
มื้อแลงเอาลาวต่อครับ
เอาขอบคุณหลายพ่อช่าง
ครับผม
เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม